กูขอคิดกับเพื่อนกูก่อน
ตามจริงเราไม่ต้องเล่นกับมันก็ได้ก็ตีมันก็จบไอ้หูดังปึงๆอ่ะดังปึงๆแล้วตีมันไปเลย
ตีไม่ได้
เฮ้ย
แต่ต้องไปเล่นตลกให้มันดูทำไม
เหี้ยยิงแม่งไอ้สัตว์
ก็บอกมันไปเลยให้มันให้ให้มันไปส่องกระจกมันก็ตลกแล้ว เฮ้ย
นี่ที่ผมเอาคุณมาด้วยเพราะผมจะให้คุณมาช่วยผมนะผมมีเวลาแค่วันเดียวและถ้าเราไปต่อล้อต่อเถียงกับมันเราจะได้อยู่อีกนาน ถ้าไม่ช่วยก็ไม่ต้องพูดได้ปะ
เฮ้ย
ยืนตรงนี้
เมื่อไรเองจะเล่นตลกให้ข้าดูสักทีวะไอ้นี่ยิงแม่งไอ้สัตว์เฮ้ย
สองนะ
หานักร้องที่มีต่อเต่าขึ้นหน้า
เตะตระกูลต่อ
เฮ้ย
ตะตะกุเต
เฮ้ย
เอาไปหานักร้องที่มีต่อเต่าขึ้นหน้า
ฆ่าได้เฮ้ย ฆ่าได้
ตกลงมันให้ใครเล่น
ถามมันก่อน
อ้าวอ้าวถ้ามึงเล่นผ่านกูจะให้มึงไปหานักร้องที่มีต่อเต่าขึ้นหน้า
มุกวะ
เตะตระกูลต่อ ติ๊กชิโร่
ตุ๊กธนดล
ไปเฮ้ย ท่านผ่านเถอะท่านผ่านไหม
ไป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  ไปแล้วไปแล้ว
เอาไปไป กูยิงแม่งเลยสัตว์
เฮ้ย มึงไปเลย
เอ้า
เอาตีมันไปต้องจบจะไปเล่นกับมันทำไม
เอ้า นี่ที่ผมเอาคุณมาด้วยผมจะให้คุณมาช่วยผมไม่ใช่ให้คุณมาหาเรื่องเพิ่ม แล้วคุณเป็นแม่งอย่างเงี้ยแล้ว กูมีเวลาแค่วันเดียว แล้วถ้ามึงจะไปต่อล้อต่อเถียงกับเขาทุกอย่างเลยมึงไม่ช่วยมึงก็อยู่เฉยๆได้ปะฮะ
ถ้ามึงอยากไปได้เร็วมึงก็ไปคนเดียวเลย
กูไปนะ มึงไปเลย แล้วมึงไม่ต้องกลับมาอีกนะ มึงไปเลยแล้วมึงไม่ต้องกลับมากูจะไปคนเดียว
อ่ะ
ไปคนเดียวก็ได้เว้ย ไปเลย